สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 15,500 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ให้ FC ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้รับความนิยมมากๆเหรียญนี้ นั่นคือเหรียญกษาปณ์นะครับ ที่ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์คุรีมหาจักรี ครึ่งพระองค์ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ ส่วนของพระบรมรูปนั้น ยกตัวขึ้นเหนือขอบของไส้เหรียญพอสมควร จารึกข้อความ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มีร่องรอยการผ่านประสบการณ์ แต่ยิ่งมีความเข้มขลังนะครับ เวลาพระบรมรูปกระทบกับแสงไฟ สุดยอดแห่งโลหะนะครับ ที่เปล่งประกายมา ด้านหลังด้านข้างนะครับ มีฟันเฟืองถี่สลับเรียบ พลิกไปชมด้านหลังเป็นโฟกัสสำคัญก็คือ รูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เจอข้อความประเทศไทย พ.ศ. 246 10 บาท เหรียญ 10 บาท ปี 46 นะครับ เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตแค่ 49 ล้านกว่าเหรียญ แต่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญนิยมมากๆ อีกหนึ่งชนิดราคาเหรียญนะครับ ขอบคุณ FC ที่กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะครับ กด Text View Text Review ทุกคลิปวิดีโอ รวมทั้ง FC เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆ จงกลับไปตอบแทน FC ผมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ